สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
เราก็เป็นห่วงคันสมมุติว่าเลารู้ว่าแอนอยู่ผู้เดียวหรือหยังซี้ ก็สิเป็นโทรมาเช็ก โมเมนต์น่ารัก น้องบอยแบนด์ บ่ถามซื้อไปนอนกับไผ สิให้ไปนอนกับไผ พี่แจ็ค พี่แจ็คอย่ามาแซว เป็นห่วง มาก ที่ทุกคนเห็นน่ะ มันแค่ครึ่งหนึ่ง แต่เราเป็นหลายกว่านั้น เด้เวลาอยู่นำแอน เราสิแบบ อันนี้ของเรา 4 ทุ่ม อ้าว สิได้ไปแล้ว จักหน่อย ก็ได้ให้ <coughs> เขาก็รักของเขา แต่มันจะเรียกว่าคลั่งรักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าคือแบบ <laughs> สิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันก็ดีค่ะ ดีสำหรับแอนที่เราไม่เคยเจอคนมาทำแบบนี้ให้เรา คนมาทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราแบบ สำคัญสำหรับเขานะอะไรเงี้ย มันก็ดี ข้อยคิดดีบ่ได้เลย มื้อนี้จนได้บอกว่า พี่แป๊บนึงได้ไหม หนูว่าหนูจะงีบ แกสิคออยู่ตลอดเวลา เตรียมฟังเรื่องไดร์ผม เอาก็อาบน้ำ แอนก็ไดร์ วันนั้นแอนก็สระผมอยู่ แล้วก็ ออกมาไดร์ คือแอนมีไดร์ของอะไรนะ ยี่ห้อนี่แหละ แล้วบัดนี้ พอไดร์เสร็จก็เลยแบบถามว่าพี่รู้จักไดร์นี้ไหม อันนี้มันใช้ดีนะ อะไรเงี้ย ก็หนูก็ไปเป่าเป่าเป่าให้แก ก็แค่นั้น คำว่าที่รักอะหนูไอ้นี่อยู่แล้ว หนูเรียกเขาอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ออก มันไม่ได้ออกไลฟ์สดแหม บางเทีมันสิเว้ากันอยู่สองคนแหม พี่น้องจะเข้าใจบ่ แบบว่า ที่รักกินนี่ไหมคะ อะไรอย่างงี้ พ่อ ตัวเอง แกเป็นคนที่จดจำรายละเอียดของหนูดีมากนะ จำทุกอย่าง บางทีหนูก็แกล้งแบบ แกล้งลืมเงี้ย แล้วก็สิแบบ เอ้า ถ้าสั่นหรอบ่จำ สมมติว่าอย่างแบบ วันนี้พี่เล่นไหนนะ ถามดูๆสิไหม วันนี้พี่เล่นที่ไหนนะ วันอีก 2 วันพี่เล่นที่ไหนนะ เอ้า จั่งซั้นแล้ว เว้าไปแล้วก็บ่จำ แล้วก็สิแบบ อันนี้ของเรา